สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้เช้าวันนี้เนาะ สวัสดียามเช้าแบบนี้นะครับ เอฟ ซี ลงมา เลาะดู ข้าวนะครับ เอฟ ซี เนาะ โอ้ นี่ครับ เห็นไหม เอฟ ซี สวยข้าวก็ เริ่มสวยแล้วครับ เอฟ ซี โอ้ หว่านปุ๋ย แปลงนี้ยังไม่หว่านละครั้งหนึ่ง ด้านล่างโน่นนะครับ เอฟ ซี เนาะสองแปลงโอ้ น้ำก็ ยังอยู่นะครับ เอฟ ซี แปลงนี้ แต่ด้านล่างนั้นโอ้ยไม่มีนะครับ เอฟ ซี เนาะ แปลงโน้นนะครับ เอฟ ซี แปลงที่เป็นตัว L เนาะ ตะกร้าครับ เอฟ ซี ตรงนี้มันเป็นตะกร้าเนาะ โอ้ ข้าวก็เริ่มขึ้นหญ้าก็จะรกแล้ว ครับ โอ้น้ำอยู่ที่สระใกล้เต็มแล้วแล้วครับพี่ซี น้ำอยู่ที่สระ ด้านล่างนี้จะเป็น นาย่าหนิงนะครับพี่ซี <coughs> โทษครับ กลับไปเลาะ ชม ข้าวกัน เดี๋ยว ถ่ายคลิปเสร็จเนาะก็จะขึ้นไป หยอดน้ำกรด ให้ช่างพงอยู่ที่ภูหลวงนะครับพี่ซีเนาะโน่น ภูหลวงด้านโน้นนะครับพี่ซีโอ้ยแปลงนี้นี่ ไม่สวยเท่าไหร่นะครับพี่ซีเนาะแปลงนี้ สามแปลงสี่แปลง สวยนะครับพี่ซีข้าวไปดู เมื่อคืนนี้ก็พักผ่อนนะครับพี่ซีเนาะ ไม่ได้ขึ้นไปกรีดยางช่วยช่างพงเลยนะครับพี่ซีเมื่อคืนนี้พักผ่อนเหนื่อยเนาะ ก็ มาเลาะชมข้าวยามเช้าแบบนี้นะครับพี่ซี กับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับพี่ซีเนาะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่บนภูเขา ก็ ไม่รู้ว่ามันจะตกหรือเปล่าเนาะ แต่ข่าวว่าพายุจะเข้ามานะครับพี่ซีเนาะ แต่ ไม่เห็นสักทีนะครับพี่ซี ครับ โอ้ย สวย เสมอ ข่าวนะครับพี่ซีเสมอสวยงาม โอ้แตกกอด้วย ข้าวแตกกอนะครับพี่ซี ไม่รู้ว่าข้าวอะไรนะครับโอ้โหใครมาขุด ต้นกล้วยไว้ สงสัยยายเนาะจะไปปลูกนะครับพี่ซีเนาะ ยายจะไปปลูกข้าวปลูกมะละกอปลูกกล้วยเนาะไม่ใช่ปลูกข้าวเนาะปลูกกล้วย อืม อ่า วันนี้ ดูท้องฟ้านะครับพี่ซี สองวันแล้วครับพี่ซีเนาะ มันครึ้มแบบนี้นะครับพี่ซีโอ้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับพี่ซี ก็ เมื่อวานนี้ก็ ขึ้นไร่ขึ้นสวนอยู่นะครับพี่ซีเนาะก็ ลงมาพักผ่อนนะครับพี่ซี ขึ้นไปเลาะดูสวนยางพารานะครับพี่ซีเนาะ เมื่อวานนี้ เมื่อคืนนี้ครับตีหนึ่งหรือตี ตีหนึ่งนี่แหละครับพี่ซี ช่างพงเนาะกับ แม่มาต่อย ก็ไปกรีดยางนะครับพี่ซีเนาะอยู่ที่ภูหลวงกับภูกระปาดนะครับพี่ซี ผมก็ไม่ได้ไปช่วยเนาะ นอนพักผ่อน แล้วก็จะขึ้นไป หยอดน้ำกรดให้นะครับพี่ซี เพราะว่า ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยยางพาราเลยนะครับพี่ซีเนาะก็ เพิ่ง พ่นยาหญ้าเสร็จนะครับพี่ซี ได้วันสองวันเนี่ยครับพี่ซีเนาะ ก็เลย ยังไม่ใส่นะครับพี่ซีเนาะให้ บ้านผมให้เรียกว่าหญ้ามันยุบก่อนนะครับพี่ซีเนาะหญ้ามันหญ้าตายก่อนนะครับพี่ซีเนาะค่อย ขึ้นไป หยอดน้ำกรดนะครับพี่ซีขึ้นไปใส่ปุ๋ยโอ้พูดผิดนะครับพี่ซีเนาะ ขึ้นไปใส่ปุ๋ย นี่ แปลงนี้นี่ แปลงใหญ่แปลงยาวเนาะข้าวนี่โอ้ย เห็นไหมครับ โน่นแล้วครับพี่ เอฟ ซี ถึงต้นไม้ใกล้ๆนะครับ เอฟ ซี เนาะ แปลงนี้ก็สวยนะครับ เอฟ ซี นี่ ข่าวพายุจะเข้ามาครับยังไม่เห็นเลยนะครับ เอฟ ซี เนาะ ตกก็ปล่อยๆครับ เอฟ ซี เดี๋ยว วันสองวันนี้ไม่แน่นะครับ เอฟ ซี เนาะจะได้ สูบน้ำใส่นานะครับ เอฟ ซี เนาะ ถ้าถ้าฝนไม่ตก ก็จะได้สูบน้ำใส่ที่นานะครับ เอฟ ซี เนาะแปลงโน้นก็สวยนะครับ เอฟ ซี โอ้ข้าว อ่าครับก็ ลงมาชมข้าวยามเช้าแบบนี้นะครับ เอฟ ซี เนาะกับบรรยากาศครึ้มๆแบบนี้ครับ เอฟ ซี ตกสักทีเลยฝน อ่ะเป็นไงครับทางบ้าน เอฟ ซี ดำนา หว่านข้าวเสร็จหรือยังครับ เอฟ ซี ทางบ้าน เอฟ ซี เนาะ โอ้ยไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ เอฟ ซี ลงมาเห็นแล้ว น้ำก็แห้งหญ้าก็รก อ่ะ รอให้ฝนตกใส่ ถ้าไม่ตกก็สูบน้ำมันมีน้ำอยู่แค่สองแปลงเองนะครับ เอฟ ซี เนาะแปลงนี้ กับแปลง นี้นะครับ เอฟ ซี เนาะแปลงยาวนี่ครับ เอฟ ซี เพราะว่ามันเป็นแปลงนี้เนี่ยมันจะเป็นดินเก่านะครับพี่ซีเนาะ โอ้แต่ก่อน หญ้า ผัก หญ้าผักอียีนนะครับพี่ซีเนาะ นี่ต้นนี้นะครับพี่ซี ใบใหญ่ๆนี่ครับพี่ซีมันจะไม่มีนะอยู่ที่นาผมนี่ มาปีนี้มีแล้วครับพี่ซีเพราะว่า ใช้รถเกี่ยวเนาะ ใช้รถเกี่ยวเกี่ยวข้าวมันมากับรถเนาะ ดอก ผักอีฮีนนะครับพี่ซีเนาะ ถ้าพูดไม่เพราะก็ขอโทษนะครับพี่ซี อืมก็ มาดู ไม่ลงมาตั้งนานนะครับพี่ซีเนาะมองดูแต่ในบ้านอยู่บนบ้านเนาะ ตอนเช้ามาตื่นมาก็มองดูนะครับพี่ซี เมื่อไหร่เนาะฝนจะตกใส่สักทีนะครับพี่ซีเนาะก็ ถ้าไปตกก็สูบ น้ำอย่างเดียว สูบตรงที่สระนะครับพี่ซีเนาะขึ้นมาใส่ ให้ท่วมหญ้า แปลงนี้ครับพี่ซีไป ไปเลาะดู ผม แปลงยาวเนาะ นาที่นาแปลงนี้แปลงยาวนะครับพี่ซีเนาะมัน น้ำไม่พอ โอ้ปลาอะไรพี่ซี ขึ้นหายใจแรงอยู่เลย บอน ครับไปไปดูกัน แปลงนี้ผมลงมาหว่านปุ๋ยกับช่างพงเนาะ วันนั้นนะครับพี่ซี หว่านปุ๋ยเสร็จ โอ้กำลังขึ้นนะครับพี่ซีกำลังเขียว กำลังเขียว นี่แหละครับ แปลงนี้แหละที่มันขาดน้ำนะครับพี่ซีเนาะน้ำไม่ มองไปด้านนี้จะสวยนะครับพี่ซีแถวนี้จะไม่สวยเท่าไหร่ กับด้านล่าง ด้านล่างโน่นนะครับพี่ซีเนาะ ไม่สวยน้ำไม่มี น้ำไม่อยู่นะครับพี่ซีแปลงนี้ไม่รู้เป็นยังไงเนาะทุกปีนะครับพี่ซีเนาะ มองไปด้านนี้จะสวยนะครับพี่ซี ตรงนี้ไม่สวยเท่าไหร่เพราะว่า หว่านปุ๋ยแล้วเนาะน้ำไม่ถึงนะครับพี่ซีน้ำไม่พอมัน ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ